สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ <coughs> เช้านี้เสียงหายค่ะ วันนี้ก็มาวิ่งดินที่บ้านจโลกนะคะ เป็นงานปากบ่อนะคะ ตอนนี้รถดำก็มาถึงละ4คัน แมคโครก็จะเป็นโกเบ200 1คัน แล้วก็โคมัสุ200อีก1คันนะคะ ทีมงานมุกก็มีแมคโคร3คันค่ะ แล้วก็เป็นฮิตาชิคันสีส้มคันเล็กอีกคันหนึ่ง ส่วน200 2คันนี้จะเป็นโคกหนองนานะคะ ส่วนมาก งานจมค่ะวันนี้ บอกเลย ขนาดยังไม่ได้วิ่ง <laughs> ยังไม่ได้วิ่งดินเลย ยังจมละ ก็คนขับแมคโครบอกว่า ถ้าจมตรงไหนก็เทตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเนาะดินยังไม่แห้งอ่ะ ไม่ต้องดิ้นนะคะ ดิ้นได้ก็ไม่ขึ้นนะคะจมก็เทค่ะ จมก็เท เมื่อวานนี้มุกซ่อมไป 6-7 พันนะคะ ก็จะได้แหนบฝั่งซ้าย1ตัว แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าถ่ายหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็จะมีใส่เครื่องเสียงบนกระเช้านะคะ บนหัวรถ แล้วก็เชื่อมเหล็ก เป็นตะขอเกาะลากรถด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังไม่ได้ใส่ อยู่ด้านล่างกันชนนะคะ <coughs> มีแต่รายจ่ายช่วงนี้ ดับรถก่อนแล้วกัน ไปละคันแรก อู้ทางโคตรเละ เอื้อ รถเปล่านี่เอื้อ <laughs> ใครไหวไปก่อนเลย <laughs> อย่างเละ ไม่เกตดินเปียกออกให้หมดแล้วเอาดินแห้งมา ฮะ อะไร ใช่ปะ อากานุยต้องมาทำ อะไร เสียดากเสียดาก ลื่นมันไม่จมหรอกแต่ว่ามันลื่น โอ้ รถหนักออกมาไม่ได้หรอกนี่ ไปวันนี้ <laughs> พี่อาร์มไม่เอารถขึ้นเลย เขาอยากได้เมกาสปอตไลท์แต่งเต็ม เนาะราคาพอๆกับคันนี้เอง ขายทำไมเอา2คันเลยเลยเนาะ จ้างขับคันหนึ่ง เป็นเจ๊ ไหนพี่อาร์มจะเอารถขึ้นยังพี่อาร์มเอารถขึ้นได้แล้ว หัวจะปวด <laughs> งานจม เอารถขึ้นมา โอ้ ยกแขนรอแล้ว ไป จะรอดไหมนะ คันนู้น เลงเลงขึ้นได้ อย่าไม่ต้องดัน <laughs> รถมุกหัวหนักด้วย กลัวจมเด้แบบนี้ นั่น โอ้ ใครจะไปได้ ฮะ คันนู้นก็จม นู่นนู่น จะถอยเอาดินยังไงได้ <laughs> แมคโครสองคัน แรงแรง <laughs> เย่เย่ รถไม่ได้ล้าง <laughs> รีบ เมื่อวานก็ซ่อมทั้งวันไม่มีเวลาล้าง เอาละ จะสิไปทางไหนบาด โอ้ย ตาย แย่อยู่วันนี้ <sighs> งานเหนื่อยค่ะ จมทุกคันอยู่แล้วอ่ะ อยู่ที่ว่าจะจมหนักหรือจมเบา <laughs> ยังเปียกอะทางอะ ตอนนี้สองคันแรกก็เข้าไปเอาดินแล้วนะคะ เหลือรถมุกกับรถพี่อาร์ม ตอนนี้อยู่ที่สี่คันนะคะ ไม่รู้ว่าเถ้าแก่จะเอารถมาเพิ่มหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ จมอะ <laughs> แมคโครดันตูดยังมาไม่ได้เลยอะ โอ้ งานเหนื่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวมุกเลี้ยวรถกลับบ้านไปนอนได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ทำไงจะออกมาได้ ตอนแรกทีมงานบอกให้มุกลองทางให้มุกเข้าก่อน ถ้ารถมุกไปได้ คนอื่นก็ไปได้ <laughs> ดูทางแล้วรถมุกน่าจะไปไม่ได้อะ ใครอยากไปก่อนไปเลยค่ะ ดันดันดัน เอ๊ะ มาแล้วหนึ่ง จะรอดไหม หมด หมดไม่หมด จมโคตรแรงอ่ะ <laughs> โอ้ สุดแล้ว ไม่น่าจะ <laughs> ไม่น่าจะเข้าอะ เหี้ย พอเถอะ <laughs> ไม่ต้องเข้าหรอก <laughs> โหเต้ ไปบะ <laughs> นะดันตลอดทางอ่ะ โอ้ ตายแบบนี้ พี่เปาโทรมาตัวหนูไม่ได้รับ ได้โทรหาพี่ไหม พอโทรกลับติดสายไม่รู้แกจะมาบ่ ดันตลอดทางอ่ะ โอ้ ตาย แล้วก็มาจมตรงนี้อีกนี่ เอาเป็นไรรถประสิทธิ์มาไม่ได้ โอ้ แบบนี้ก็แย่อยู่ กว่าจะได้เท โอ้ ตายตาย <laughs> รถแรงรถแรง โอ้ ถ้ามุกเข้าไปนี่อย่างลั่น โอ้ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เออ กินแต่ผู้เดียว โอ้ พี่อาร์ม จะเข้าอยู่บ่ ฮะ พี่จะเข้าไปอยู่บ่ <laughs> ดูทางวะ ตาย รถประสิทธิ์ยังออกมาไม่ได้เลยนะ จมอยู่ตรงแมคโคร เอา โอ้ ขนาดใส่นิดเดียวยังออกมาไม่ได้ แก้วแก้ว <laughs> ไม่ดินมันไม่ใช่ดินอันนี้บ่ไม่เททำทางเลย พอรถไถจะไปปุ๊บคันนี้ ออกมาไม่ได้ เททำทาง อะไรอ่ะ
วันนั่งทำ
ทำอะไร ฮะ
ไป
ฮะ
ทำอะไรไป
ทำอะไร
เชื่อมเลย
ไหน
ว่าจะทำอยู่บ้านอยู่
อ๋อเบาะฝั่งนี้
ครับตรง
อ้าวแล้วเบาะเดิมไปไหน
ที่บ้าน
อ้าวก็เอาเบาะ
ไม่จะทำ
เป็นที่นั่งแบบ
นอน
ห้องพี่เมนนะ อ๋อ ก็ต้องซื้อไม้อัดซื้ออันนั้นมาอีกแล้วเขาเอิญยังนะ ไอเอามาหุ้มอ่ะใช่ไหมหุ้มได้บ่ ไม่สั่งร้านทำด้วยมันแพง
ทำไปกินเลย
ดับ อู้หนูว่า เรื่องนี้ไม่มาหรอก <laughs>
ให้ใครโทรหาใครโทรบอก
หนูทักถามพี่ป๊อปหนูว่าบ่อนู้นได้วิ่งไหมเขาบอกว่าไม่ได้วิ่งหนูกำลังจะนอนต่อเองแกทักมาบอกว่าให้เอามาวิ่งอยู่นี่ แล้วก็เลยว่ามาทุกคันบอกแกว่าไม่ใครถามก็ให้มานี่ แกว่าไม่เอารถเยอะหรอกเดี๋ยวมันจะวิ่งชนกัน โอ้ตกใจเบิด <laughs> ไปอีกไปเอามาอีก ไม่วิ่งหรอกไปเลย ต่อให้ก่อน คันนู้นก็ยังไม่มา ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มา
อะไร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 ก่อนเอ๊ะ